สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมเล่นในวันนี้ในเกม Minecraft นะครับครับผมวันนี้วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาทำในส่วนของตัวระบบการจำกัดการซื้อขายของเรานะครับผมโดยระบบนี้เนี่ยก็ทำไม่ได้ยากอะไรมากมายเลยเนาะ นี่ครับผมเมื่อเราซื้อจนถึงจำนวนหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราครับผมไม่สามารถซื้อต่อได้นั่นเองครับผมก็ก็อะไรประมาณนั้นเลยเนาะโอเคผมว่าก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ยก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งผมเลยเนาะเพื่อที่จะได้พลาดคลิปใหม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคผมเมื่อพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกครับผมให้เราเข้ามาที่เครื่องใช้ผมจากนั้นเนี่ยเราผมก็จะทำการนำ command block ออกมาผมโดยเราผมก็จะใช้คำสั่ง give add p แล้วก็ตามด้วย command ขีด บล็อกแบบนี้นะครับผมต่อมาผมเราจะจำเป็นต้องสร้างในส่วนของตัว scoreboard ตรงนี้ขึ้นมาเนาะโดยเราจะต้องสร้างมาทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวจำกัดการซื้อแล้วก็ในส่วนของตัวเงินนั่นเองอะไรประมาณนั้นเลยเนาะที่สำคัญแบบนี้ก็แจกเหมือนเดิมผมสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปผมจะว่ารหัสผ่านวันนี้ก็อาจจะใส่ให้มันมามั้งไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันก่อนละกัน โอเคในส่วนของตัว command ผมก็เดี๋ยวผมจะไฮไลท์บ้านหลังนี้ไว้ละกันเนาะ ให้เราขุดลงมาด้านล่างผมนี่ก็จะมี command อยู่ประมาณนี้เลยเนาะโอเคให้เราเข้ามาที่เครื่องใช้ผมจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำการสร้างในส่วนของตัว scoreboard ขึ้นมาก่อนนะตรงนี้ผมก็พิมพ์ slash scoreboard objective add ในส่วนของตัว can buy แล้วก็ point ออกมาแบบนี้นั่นเองนะครับผมเมื่อ add เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ผมก็ทำการ enter ไปเลยเนาะแล้วก็จะได้ออกมาแล้วนะผมจากนั้นเนี่ยให้เรามา setting ให้แต้มในส่วนของตัว scoreboard ทั้งสองอันเนี่ยเป็นศูนย์ก่อนนะครับให้เราเข้ามาที่ตรงนี้ผมตรงนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นทำในส่วนของตัว action bar กันเลยเราก็จะใช้คำสั่งประมาณนี้เลยนะผมสามารถกด keep pause แล้วก็ดูตามได้เลยนะครับผมผมก็จะมาขั้นตอนต่อไปเลยแล้วผมก็จะต่อขึ้นมาตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็น scoreboard player add add a แล้วก็ point เป็นศูนย์เพื่อที่เราจะได้เซตในส่วนของแต้มให้กลายเป็นศูนย์นั่นเองด้านบนก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะ โอเคจากนั้นเนี่ยตรงนี้ผมเราจะทำการตรวจสอบปุ่มนะหรือถ้าเกิดว่าใครไม่อยากตรวจสอบปุ่มเนี่ยเราผมก็สามารถทำแบบนี้ได้นะผมโดยการนำปุ่มออกมาแบบนี้แล้วก็ทำการมีบล็อกอาจจะเป็นบล็อกแบบนี้ก็ได้วางปุ่มแล้วก็มี command อยู่ด้านหลังอะไรประมาณนี้เลยเนาะก็ทำได้เหมือนกันนะครับแล้วปุ่มตรงนี้เนี่ยผมจะมีหน้าที่ตรวจสอบถ้าเกิดเป็นจริงไฟมันก็จะติดแต่ว่าตัวนี้ก็จะดับแต่เมื่อเรากดปุ่มปุ๊บแล้วเรายืนอยู่บล็อกทอง มันก็จะอ่านี่มันก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยถ้าเราไม่ได้อยู่บล็อกทองมันก็จะไม่ขึ้นนะครับผมอ่า ทุกอย่างก็คือจะขึ้นอยู่กับบล็อกทองตัวนี้ทั้งนั้นนะครับแล้วแต่เลยอันนี้ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเราก็ใช้เป็นคำสั่ง test for blocks นะครับผมแล้วก็ตรวจสอบที่ตรงนี้แล้วก็ไปตรวจสอบที่ด้านบนอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ แล้วก็ต่อ comparator มาแบบนี้ต่อบล็อกแล้วก็ redstone torch มาแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นที่ชุดแรกก่อนชุดแรกตรงนี้ค่อนข้างสำคัญถ้าเกิดว่าใครที่ทำผิดเนี่ยอาจจะทำให้ command อ่าเออไปได้เลยนะเออ ตรงนี้ผมเราก็จะมาเริ่มต้นที่ตัวแรกเลย ตัวแรกผมเราจะทำการ add ในส่วนของตัว tag can buy ไว้ให้นะผมโดย tag can buy เนี่ยก็จะอิงพิกัดตรงนี้เลยนะผมเมื่อเรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะ add tag can buy ให้แล้วก็จะขึ้นข้อความพวกนี้อะไรประมาณนั้นเลยเนาะโอเค ไล่มาที่ตรงนี้กัน ตรงนี้ผมเมื่อเราเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นการที่จะบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยไม่มีในส่วนของตัว point พอครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูผมถ้าเกิดว่า point เราไม่พอมันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ผมก็ได้ reset point ที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราลองยืนตรงนี้แล้วก็กดปุ่มกันปุ๊บนี่มันก็จะบอกว่า not enough point นะผม ถ้าเกิดว่าเรามีเงินพอเนี่ยเราก็จะสามารถซื้อได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อจบตรงนี้แล้วเนี่ย ตรงนี้ผมเราก็ใส่เงื่อนไขเป็น tag เท่ากับ buy แล้วก็ score เท่ากับ point เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ นะผมก็คือเราตั้งราคาไว้ที่สมมติเราตั้งราคาไว้ที่ ยี่สิบ ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องตั้งราคาให้มันต่ำกว่านั้นนะครับหมายถึงว่าอ่าเป็นเหมือนเงื่อนไขแบบว่าถ้าเกิดเราแต้มไม่ถึง ห้า นะไม่ใช่เราแต้มไม่ถึง ยี่สิบ นะเราก็จะไม่รันคำสั่งอีกตัวหนึ่งนั่นเองแล้วตอนนี้เนี่ยแต้มเราไม่ถึง ห้า ที่เราตั้งไว้เนี่ยคือ ห้า ดังนั้นมันก็เลยรัน not enough point นั่นเองนะครับ <coughs> ต่อมาตรงนี้ผมต่อมาเลยเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะทำการบอกว่าเฮ้ยเราเนี่ยซื้อไปเกินจำนวนแล้วนะ ดังนั้นเราจะซื้อไม่ได้อีกนะครับผม โดยตัวนี้ผมก็จะเป็นในส่วนของตัวเทราในส่วนของตัว tag เท่ากับ can buy แล้วก็ score เท่ากับ can buy เท่ากับ สาม ไปเรื่อยๆนั่นเอง ซึ่ง can buy ตรงนี้แหละจะเป็นจุดกำหนดให้เราครับผมอ่ามีจำนวนการซื้อของที่จำกัดอะไรประมาณนั้นเลยเนาะโอเค ก็ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ไล่มาที่ตรงนี้ผมตรงนี้เนี่ยก็ใช้เป็น tag at p ครับผมแล้วก็ตามด้วย tag เท่ากับ can buy score เท่ากับ can buy เท่ากับ สาม ไปเรื่อยๆนั่นเอง ตรงนี้ก็จะทำการ remove tag ในส่วนของตัวอ่าคนที่มากดปุ่มตรงเนี้ยแล้วมีในส่วนของตัวขีดจำกัดการซื้อที่เกินอะไรประมาณนั้นเลย แต่ตอนนี้เราไม่เกินดังนั้นมันเลยไม่ขึ้นตัวเอ่อตัวนี้ให้นะครับผมอ่าตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะข้ามการทำงานไปนะผมถ้าเกิดว่าเราอ่ามี can buy ที่อยู่ระหว่างศูนย์ถึงสองนั่นเองแต่ด้านบนตรงนี้ผมนี่ อันสุดท้ายเลยเนาะจะเป็นการที่เราจะ remove สำหรับคนที่เงินไม่พอนั่นเองทำให้มันขึ้นข้อความได้แค่ครั้งเดียวอะไรประมาณนั้นเลยเนาะนี่กดปุ่มปุ๊บ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในส่วนของตัวระบบที่ทำการให้ของแล้วก็ทำการลบในส่วนของแต้มกันเลยนี่ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันที่ตัวแรกกันก่อนเลย ตัวแรกครับผมเราจะทำการให้เป็น scoreboard player test ในส่วนของตัว add a เลยเนาะตรงนี้ก็ใส่เป็น add a add p ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แบบว่าเวลาบางทีคนที่เข้ามาแบบว่ามากดปุ่ม สอง คนพร้อมกันเนี่ยมันก็จะได้ตรวจสอบทั้งสองคนเลยอะไรประมาณนั้นเลย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ก็ใช้เป็น tag เท่ากับ can buy score เท่ากับ can buy เท่ากับ ศูนย์จุดสอง point เท่ากับ ห้า ไปเรื่อยๆนั่นเอง ก็จะให้ตรวจสอบว่าเฮ้ย point เนี่ยมันมีในส่วนของตัวมี point เนี่ยห้าหรือเปล่าขั้นต่ำห้าสูงสุดที่ ห้า หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเลย แต่ที่ผมแนะนำให้ตรวจสอบแค่ ห้า แบบนี้ก็พอนะครับผมนี่ เพราะว่าผมใส่ผิดนั่นเอง อืม โอเค ก็ข้ามตรงนี้ไปเลยเนาะ ตรงนี้ผมเราก็จะปรับเป็นในส่วนของตัว repeater always active delay ไม่ต้องใส่หรือจะใส่ก็ได้นะผม ซึ่งผมใส่อยู่ที่ ห้านั่นเองอืมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว chain นะผม chain always active เฉยๆยังไม่มี uncon เพราะว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่ uncon เดี๋ยวเข้ามาตรงอื่นมันจะไม่ทำงานนะครับผมอ่าต้องใส่ตัวนี้ con เท่านั้นเนาะโอเค เราเข้ามาตรงนี้ผมตรงนี้เนี่ยก็จะทำการบอกว่าเราเนี่ยทำการซื้อของเรียบร้อยแล้วเนาะก็ทำการก๊อปตัวนี้มาผมเนี่ยขวางทางจังเลยเราก๊อปตัวในส่วนของตัว tag at a ตรงนี้มาผมก๊อปไปปุ๊บแล้วเราก็นำมาวางในส่วนของตัว Terra แบบนี้เลยเนาะแล้วก็ใส่ข้อความที่เราต้องการได้เลยนะครับโอเค แล้วแบตก็หมด <laughs> อะไรวะโอเคผมต่อมาเนี่ยตัวนี้อันบล็อกที่สามเนี่ยครับผมเราจะใส่เป็นในส่วนของตัว condition นะผมนี่ chain condition แล้วก็ always active นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะทำการให้ของในส่วนของตัวที่เราต้องการที่จะให้เนาะตัวนี้เนี่ยเราให้เป็นส่วนของตัว Apple นะครับผมโดยในส่วนของตัว score เนี่ยเราก็จะตรวจสอบว่าเฮ้ยเรามี can buy อยู่ระหว่างศูนย์จนถึงสองหรือเปล่าแล้วก็อ่า point เนี่ยเรามีห้าไปเรื่อยๆหรือเปล่านะผมหมายถึงว่า point ที่เรามีเนี่ยมันมีอ่าเท่าไหร่วะมีมากกว่าหรือเท่ากับห้าไหมอะไรประมาณนั้นเลยเนาะส่วน tag เนี่ยก็จะให้ตรวจสอบอีกว่ามี tag can buy ไหมถ้ามีก็ให้ทำงานประมาณนี้เลยนะครับโอเคต่อมาเนี่ยก็อันที่สี่อันที่สี่เนี่ยตรงนี้ผมก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ก็คือเป็นในส่วนของตัว sound effect นั่นเองก็จะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยเราซื้อของที่เรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนั้นเลยเนาะอือฮึต่อมาแบบอันที่หกเอ้ยอันที่หกแล้วแหละอืมตัวนี้เนี่ยก็จะทำการ remove ในส่วนของตัว point ของเราครับผมเมื่อเราซื้อของเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการ remove เงินที่เราอยู่ตรงนี้นั่นเองอ่ะขอเรียก point ว่าเงินหรือ point เงินว่า point ละกันเนาะมันก็ไม่ได้สับสนอะไรหรอกตรงนี้เนี่ยก็จะให้ตรวจสอบเหมือนเดิมเลย tag เท่ากับ can buy score เท่ากับ can buy เท่ากับ ศูนย์จุดสอง point เท่ากับห้าไปเรื่อยๆหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นอือฮึต่อมารองสุดท้ายตรงนี้สำคัญมากเลยก็คือการที่เราครับผมจะ add ในส่วนของตัว tag อ่าไม่ใช่ tag เราจะ add ในส่วนของตัว score โดย score ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวสกอร์ที่ทำงานเกี่ยวกับการจำกัดการซื้อขายของเรานั่นเอง โดยวิธีการทำงานเนี่ยก็จะทำการให้ scoreboard player add at p score ให้ตรวจสอบว่าเรามี can buy อยู่ระหว่าง ศูนย์จนถึงสอง หรือเปล่า แล้ว point เนี่ยเรามีมากกว่าหรือเท่ากับ ห้า จริงไหม ถ้าจริงก็ให้ add ในส่วนของตัว score ไม่ใช่ให้ add ในส่วนของตัว can buy นะครับผม can buy ก็ให้ add เพิ่มมาหนึ่งแต้มนะครับผม ส่วนอันสุดท้ายตัวนี้ก็สำคัญเช่นกันนะครับผมทุยจะสำคัญอะไรล่ะ <laughs> ตัวนี้ก็เป็น tag at a remove can buy อะไรประมาณนั้นเลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขึ้นไปดูกันเลยครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับผมเมื่อเรากดปุ่มปุ๊บโอเค ตอนนี้เรายังไม่มีเงิน เราจะ add เงินเข้ามาก่อน scoreboard player add at p point ห้าสิบโป๊ะเรียบร้อยนะครับ ลองยืนกันปุ๊บ เห็นไหมเมื่อเราทำการกดปุ่มปุ๊บ ปุ่มตรงนี้ เมื่อกดปุ่มปุ๊บ ไฟตัวนี้จะดับ ตัวนี้จะติดเห็นไหมอ่า พอติดปุ๊บ มันก็จะทำการให้ tag เรา พอเป็น tag ปุ๊บ ให้มันมาตรวจสอบที่ตรงนี้ก่อนนะผม ตรงนี้เฮ้ยเราเรามีเงินพอไหม ถ้ามีพอก็ให้ข้ามไป ตรงนี้เฮ้ยเราเราซื้อของเกินยัง ถ้ายังไม่เกินก็ให้ข้ามไป ตรงนี้เอ้ยเราเราแบบซื้อของเกินหรือยัง ถ้ายังก็ไม่ต้องลบ tag ตรงนี้ ให้เราตรวจสอบว่าเฮ้ยเรามีเงินพอไหมถ้ามีก็ข้ามไปอะไรประมาณเลย ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนี้จะมีหน้าที่แค่อ่าบอกเฉยๆว่าเวลาเรามีเงินไม่พอหรือเงื่อนไขบางอย่างที่เราไม่ต้องการให้แบบมันมาอยู่ที่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผม เพื่อประหยัดพื้นที่แล้วก็ไม่ทำให้เรางงกับ command แล้วก็ไม่ทำให้ command ตัวนี้มันยาวจนเกินไปนั่นเองอ่ะ ทีนี้เนี่ยเราก็เมื่อเรามีเงินห้าใช่ไหมหมายถึงว่า point เรามีห้าปุ๊บเราก็จะมาเริ่มต้นตรวจสอบที่ command ตรงนี้เลย command ตรงนี้เนี่ยก็จะตรวจสอบว่าถ้าคนที่มี tag ในส่วนของตัว can buy เนี่ย แล้วถ้าเกิดเขามี tag เขามีในส่วนของตัว can buy เป็นที่เป็นสกอร์เนี่ยอยู่ระหว่างศูนย์จนถึงสองจริงไหมถ้าจริงก็ให้ตรวจสอบต่อไปว่า point เนี่ยมีห้า ไปเรื่อยๆหรือเปล่าถ้าจริงก็ให้ตรวจสอบอีกว่า test point ห้าอะไรประมาณนั้นเลยก็ตรวจสอบไล่ไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นเลยเนาะ โอเคผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วขอบคุณทุกคนมากเนาะที่ติดตามรับชมนะครับยังไงผมว่าเกิดว่าใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามผมด้วยเนาะสำหรับรหัสผ่านเนี่ยก็จะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็ลองไปแกะ command ไม่เขาเรียกว่าไม่แกะผมก็อธิบายให้ค่อนข้างละเอียดแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆสามารถตรวจสอบถามได้ที่ Discord ได้เลยนะครับโอเคผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับดูจบแล้วก็ฝากทุกคนผมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคลิปต่อไปกดไปได้เลยนะครับ